สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ ว่าแล้วคนมาเอาไปเบิด หน่วยว่าสิเอาก็คนเอาครับ หน่วยมันเหลืองคนก็เอาแล้วเนาะพี่น้อง ว่าสิมาเอาบักส้มโอเมือบ้านต่างหลาง สิได้จักหน่วย อยู่สองหน่วยเนาะ จะเอาหน่วยนี่แหละนำ เดี๋ยวหาไม้เสาก่อนครับ หน่วยนี้ใหญ่วะครับพี่น้อง หน่วยนี้บักใหญ่นะ ใหญ่แฮงครับหน่วยนี้ โอ้ โอ้ย คือเอาบ่ได้หรอ สามหน่วย เอาเลือกเอาหน่วยมันเหลืองๆ นะพี่น้อง แต่ว่าหน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่ สติก็สะอาว่าแซ่บเพิ่นนะ หน่วยนี้ก็ทันได้แก่ครับ อันนี้ก็ทันได้แก่ นี่ก็ทันได้แก่ ทันได้แก่หลายครับ นะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้วันที่ 16 นะครับ มื้อนี้วันที่ 16 มื้อเลขออกนะครับ พี่น้องได้เลขตัวใดน้อเนี่ยครับ คลิปนี้น่าสิลงก่อนเที่ยงอยู่หรอก <laughs> บอกคอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับพี่น้อง วันที่ 16 ธันวา ตอนนี้ก็ 8 โมงแล้วครับพี่น้อง กำลังเตรียมของนะครับ เก็บของ เก็บของฝากด้วยครับ ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง ก็มีบักส้มโอนะครับ นี่บักส้มโอ กับหน้าผมส่ำกันเอาโลด ใหญ่กว่าหน้าผมอีกมั้งเนี่ย บักส้มโอ เอาเมือฝากบ้านต่างหลางนะครับ บักส้มโออยู่ข้างโรงสีนะครับ เอามาฝากสตีฟนำ สตีฟสะอามักแฮงครับ อันนี้หน่วยรองลงมาครับ เอาเมือบ้านต่าล่าง แล้วก็มีตั๊กแตนครับ ตั๊กแตนบ่าวสุกเพิ่นสั่งนะครับ เฮือนผมบ่ได้เลี้ยงเลยครับพี่น้อง ตั๊กแตนไอ้ปาตังก้าครับ สิให้อีแม่นึ่งแล้วก็เอาใส่ลังโฟมนะครับ เบิ่งนี่แหละพี่น้อง บักส้มโอ อุ้ย โทษทีนะครับ นี่ครับพี่น้อง ส้มโอหน่วยใหญ่วะครับ หน่วยใหญ่แฮงเนาะ อันนี้หน่วยน้อยครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ก็เตรียมของ แล้วก็มีพวกซี้นแห้ง พวกหยังที่ซื้อมาวานนะครับ ผมก็มีส้มตีนอัดแข็งไว้นะครับ ไปฮอดมันก็สิละลายพอดีละ เอาไปสู่บ่าวดอนกินเนาะ ส้มตีนงัว อยู่จากสกลนครที่บ่าวอันซื้อมาให้มื้อนั้น 1 กิโลแล้วครับ ผมก็อัดแข็งไว้สี่ถุง เจ้าของก็กินไปนำนะครับ อัดแข็งไว้ครึ่งต่อครึ่งพุ้นล่ะครับ <coughs> ตอนนี้ก็สิค้างหม้อนึ่งตั๊กแตนได้ แล้วก็สิเอาใส่ลังโฟมเลยครับพี่น้อง พี่นิวัฒน์ก็โทรมาว่าหั่นน่ะว่า เดี๋ยวสิไปถ่าอยู่ขนส่งนะครับ ผมก็สิแวะเอาเพิ่นนะครับ บ่าวสุกเพิ่นสั่งเฟืองหกก้อน เฟืองแถวเนี่ยบ่มีครับ มีแต่ว่ามีหน่อย เพราะว่าเขาเจ้าอะสิแบบว่าจ่งไว้แพงไว้ให้งัวครับ มันหน่อยครับพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยบ่อยากขายให้นะครับ ก็เลยเอาแต่บ้าน เอาแต่บ้านไอ้นั่นเนาะ เอาแต่บ้านไอ้นิวัฒน์ครับ เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิได้หาเตรียมสิ่งเตรียมของก่อนเนาะครับเนาะ มันสิสวยครับ เดี๋ยวผมเตรียมสิ่งเตรียมของขึ้นรถก่อนครับ ไป อาจ้า อาจ้าเอ๋ <laughs> เพิ่นอยู่เตียง เบิ่ง เบิ่งอยู่ซื่อๆ เบิ่ง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ไวๆ สวัสดีค่ะ น้องไอ สวัสดีค่ะก่อน เบิ่งแหน่ติล่ะนี่ ฮะ มีแต่สิไปครับพี่น้อง ปล่อยไว้บ่ได้ เปิดประตูเบิ่ง ไปเอิ้นน้าสุกมากินข้าว ไปเอิ้นอาวสุกมากินข้าว สุกกินข้าว อยู่ไสล่ะ เข้าห้องน้ำนะ อึด อึด สวัสดีค่ะก่อนไวๆ หนูสิไปกับลุงบ่มื้อ สุก กินข้าว ไป บ๊ายบายก่อน ลุงก็บ่ทันได้โกนหนวดซ้ำ อย่าเข้าห้องเด้ เห็นห้องเปิด เคยได้เข้าไปเล่น โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมของกันครับ มันสิสวย เฮาเดินทางฮอดในเมืองแล้วครับพี่น้อง เขามาแวะเอาของนำหมู่ครับ แล้วก็สิแวะไปรับพี่นิวัฒน์นะครับ พี่นิวัฒน์ถ่าอยู่ขนส่ง ถ่าโดนแล้วมั้งอะ 40 นาทีแล้ว แต่ว่าผมนัดกัน 11 โมง เพิ่นมาก่อนนะครับ คาเก็บของอยู่นะพี่น้อง ของมันกระจุกกระจิก ย้านลืมนั่นลืมนี่ครับ ย้านเก็บเอาบ่เบิด เดี๋ยวเราสิไปเอาพี่นิวัฒน์อยู่ขนส่งครับพี่น้อง
เป็นดอกกันเนาะ ผักกะเดาเนาะ
แม่น ไถอยู่กลางนาน่ะ มันสิเป็นไว เพราะว่ามันแล้งไง ไถอยู่ป่านำบ้านจั่งซี้ มันก็ยังบ่ทันได้เป็น ใบมันยังเขียวอยู่นะ มันบ่ทันได้หล่นใบ มึงเห็นรถเฟืองอยู่บ่ เราสิถ่ายทางไหนวะ
อยู่เวิร์ดบ่ คิดว่า
เหรียญมันเข้าถีบเด้อพ่อใหญ่
เดี๋ยวนี้นี่ อ๋อ
พี่น้องมาส่ง
เฟืองมาสิดาวเมื่อคืน
สิได้เอาเฟืองมาคืน
เฟืองมาให้น่ะน้องมา
ว่าสิเอาเข้าได้ สวัสดีครับ พี่นิวัฒน์เด้ มันสิเอาเมือได้บ่ เบิ่งติล่ะ เต็มอาญะ ของเต็มอีหลีเลยครับพี่น้อง เต็มเป็นเต็ม บ่แม่นว่าเต็มเล่นๆ
เต็มเลย เต็มเลย
คนยังมาแต่ไสคือหลาย
บ่แม่นว่าเต็มเล่นๆ เด้ เต็มอีหลี
เต็มจนเต็ม จนล้น มักอันนี้เอามาเด็ด
อยู่หลังโรงสี
เนี่ยบักส้มโอ
พี่นี่ พี่นิวัฒน์ เต็มเป็นเต็ม เบิดแล้วเนาะ
ยังอยู่บ่
เหลืออีหยังไปบ้าง อันนี้สอบห้ำบ่าวดอนครับ สิไปกินเป็ดเพิ่นกะมีแนวไปแลกครับ นี่ก็ได้ครับ
อุ้ย
อีหยังครับนี่
ปลาแดกบ่
อ๋อ ปลาแดกบ่
ปลาหน่อยหรือปลาแดก
กระเบ้าขึ้นทาง เก็บของ ของหลายเลยครับพี่น้องเอ้ย ปะ ถ่ายยังบ่เนี่ย
แป๋วมันไปใส่
บ่ เอา ป้าแป๋วมานำบ่
เออ เอาของก่อน เห็นบ่
เบิ่งพี่น้องเต็มอายะครับ
เต็ม
อายะอีหลี แต่ของบ่าวสุกกับเครื่องรถนะครับ
มันหลายนำกล่องตัวนั้นเนาะ
กล่องอันนี้มันหนักครับ คิดเบิ่งว่าไปรษณีย์เอามอเตอร์ไซค์ขนมาส่งอะครับ พี่น้อง มันเอามาได้แนวใดครับ 14 กิโลมันย่าง เอ้ย มันขับรถมอเตอร์ไซค์มาส่งอยู่เฮือน
แม่นบ่
แม่น มันเอามาเสียถ่าย
ว่ามันบ่สามหอบบ่
รอบเดียว
เอามาได้จังได
มันมีอันแนวข้างๆ อันเนี้ย
โอ้
ก็เอามาเซ็ตมอเตอร์ไซค์มา อันนี้ตะกล้องเจ้าก็เต็มแล้ว
นี่ คนบ้านนี่คือมาอยู่นี่ก็เมื่อบ่เดียว
<laughs>
บ่พอนี่ได้สูงเอ้ย อีหลีน่ะ
ว่าท่านได้เมียจักเทื่อได้เนี่ย
เนี่ยก็ลงมาอีกบ่เมื่อนี่
มาเลยแล้วบัดนี้นะ
เมือเลยใส่อะเลยอยู่พี้
บ่ เมือ
บ่ เออ โอเค
ไป
อหย่างแต่พุ่นนึกว่าแต่เมือ
<laughs> ของจนเตรียมโหลด เฟืองเอาไปบ่ได้
เออ เดี๋ยวไปหยัง
เบิ่งที่หรอครับ เบิ่งถามเพิ่นพุ่น
ของมันเต็ม
เออ
เต็มก้อน
เอาจิรอมาฝากนี่เลย
จิรอมันเบิดยามนะพี่
โอ้ย มันก็ต้องมีหวยยามนี้เลย
แม่นบ่
ขุดๆ แล้วก็ลวก ลวกมันสุก
เอ้ย ว่า
เออ มันสิ
เบิด
อยากคนจิรอ
ไป เดี๋ยวสิเบิ่งมา บ่ปิว บ่ปิวครับ ไป
ไป ไป
ไป ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับน้องๆ สวัสดีครับ
เดี๋ยวปีใหม่พุ่นละ ปีใหม่ บ่ปีใหม่
ไป เฮาสิได้ออกเดินทางในวันครับพี่น้อง
ลูกเขาจะมาปีใหม่สิเอารถงูลงไป
ครับ
ถ้าแม่นเอารถไปก็เฮ็ดแบบเก่า
ครับ เดี๋ยวเฮามาซื้อซาลาเปากันครับ อ้ายเอาจักกล่อง
สี่ เอาอยู่บ่
ผมเอาสองกล่องครับ
สองกล่องบ่ เป็นหกกล่องเนี่ยรวมเลยเนาะ
เอาของผมเอาแต่หน่อไม้กับหมูสับ
หน่อไม้กับหมูสับอีกสองกล่อง
ไป ได้แล้ว <laughs> สอง ห้ากล่อง หกกล่อง ไป คือสิบ่ได้จอดอีกแล้วบาด จอดอีกแต่หน้าด่านแล้วครับพี่น้อง <coughs> ไปพ้อกันอยู่พุ้นล่ะครับ อยู่บ้านต่างหลางเลยเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ถ่ายว่าหลายผมสิฟ้าวขับรถครับ เอาไว้ในก็ได้อ้าย ผมสิฟ้าวขับรถครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ โทษด้วยครับพี่น้อง ไป พี่น้อง ผมสิออกเดินทางครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ฝากติดตามกันเด้อครับ สวัสดีครับ